สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ สิบหก ตุลานะครับ หลังจากกิจกรรมบิ๊บมัม เป็นตัวละคร ยู อาร์ ที่สิ้นสุดไปแล้วนะครับ กิจกรรมตัวใหม่ก็เข้ามาก็คือเทศกาลวาโนะ ตัวนี้นะครับ ทุกวันจะสะสมโอเด้ง สามสิบ ครั้งนะครับ แล้วก็ล็อกอินวันที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ จะได้ ชิ้นส่วนพวกนี้นะครับ ตามวันล็อกอินของเรา แล้วก็ จะเป็นการท้าทายวันหยุด อันแรกจะเป็นการใช้ความอึด หนึ่งพันห้าร้อย การต่อสู้บนเกาะแหวก ยี่สิบ ครั้ง ปลุกเพื่อนให้ลูกเรือตื่น สาม ครั้ง แล้วก็ การท้าทาย ยี่สิบ ครั้ง ในสังเวียนโจรสลัด อัปเกรดอุปกรณ์ หก ดาว สอง ครั้ง อัปเกรดเพื่อนลูกเรือ หก ดาว สอง ครั้ง ใช้จ่ายเพชร ห้าพัน ใช้จ่ายเพชร หนึ่งหมื่น แล้วก็ใช้จ่ายเพชร สองหมื่น ตัว ตัวที่มันน่าแรกนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะ ตัวนี้ ถ้าใครมี ยู อาร์ แล้วนะครับ ตัวนี้น่าสะสม ส่วนตัวที่สองก็จะเป็น รูนนะครับ รูนเราสามารถหาได้จากตัวนี้นะครับ รูนตรงนี้ แล้วก็ ต่อมาก็คงจะเป็น ตัวนี้ครับ ชิ้นส่วนวาโนะหรือ อ่า นามินะครับ จะได้จะจะสุ่มได้ทุก ยี่สิบ ชิ้นส่วน แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัว S รอรูจิหรือคิดนะครับ ต่อมาจะเป็น กิจกรรมที่มาใหม่จะเป็นสุ่ม อาร์ โอ คี นะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปสุ่ม หนึ่งร้อยหกสิบหก ถังแล้วมันไม่ได้นะครับ ผมก็เลยเก็บมาเผื่อไว้สัก สองร้อยหกสิบ ถัง เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่า สองร้อยหกสิบ ถังเนี้ยผมจะได้ไหม เดี๋ยวลองสุ่มกันเลยนะครับ
プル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 。
ครั้งแรกก็ได้ S เลยครับ
だがね。
心配。
ถือว่าดีนะครับครั้งนี้
プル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 。相手。
だが。
プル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 。
ดวงเริ่มมาแล้วครับ
あ。
このしぐれ。
プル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 。
เดี๋ยวสุ่มกันยาวๆเลยนะครับครั้งนี้
プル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 。
หมดไปแล้วหกสิบ
プラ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 
ยังไม่ได้
プラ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 
บากี้มารัวๆเลยนะครับ
プラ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 俺に指図するな。
โอ้เซนโทมารุมาครับรอบนี้
俺に指し
なぜ連絡してこない。キザルのおじ。よし。
プラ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 
ご
プラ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 
おってかよ。おってかよ。
มาสองตัวเลยรอบนี้
プラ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 
任せて。
プラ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 
ร้อยหกสิบครั้งแล้วนะครับ
だが
ยังไม่มาเลยครับ
プラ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 
おってかよ。
プラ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 
任せて。
プラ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 俺に。
หกสิบ
プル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 。
เอส เอส ครับ อ้าวมาแล้วครับ
わしはにじゅうさんじゃ。
มาแล้วครับรอบนี้
ナイスエイジ。
เยี่ยมไปเลย
やれやれ。
ไม่เกลือครับรอบนี้ ยังไม่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้รับเรียบร้อย เฮ้ย เรียบร้อยครับ สองร้อยสิบถังนะครับ อาโคยมาเรียบร้อย เอาละครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะสุ่มพลเรืออาโคอีนะครับ ผมการันตีที่มันการันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มันได้นะครับ ก็คือต้องเก็บขวดเหล้าถังเหล้าเนี่ยให้ได้ครบ สองร้อยสิบ ถังนะครับ ถึงจะต้องสุ่มมันถึงจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ